สำนักงานเขตนะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4นะครับให้มากำกับการปฏิบัติท่านก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับพอท่านทราบข่าวท่านก็เสียใจนะท่านก็เลยบอกคิดว่า มันน่าจะมีส่วนจากไอ้ไฟมืดทางลบอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เข้าทางเลยนะครับก็คือว่า เรื่องพวกนี้ในเรื่องการ ป้องกันอาชญากรรมเนี่ยนะอะไรพวกนี้ทางจราจรไม่สะดวกนะอะไรพวกนี้เราก็ต้องปรับซะ พอท่านนายกพูดนะครับท่านผู้การก็เป็นห่วงแล้วก็ได้ประสานกับทางการไฟฟ้านะครับกับทางสำนักงานเขตนะซึ่งวันนี้ เราเองเนี่ยเรามาจัดเพื่อ เราจะไปทำในจุดหนึ่งก่อนนะครับซึ่งเราเองเนี่ยจะต้องประสานงานเนี่ยทางตำรวจเราเองเนี่ยเราก็มี สายตรวจนะครับ แล้วก็ชี้จุดร่วมกันไปหารือไปดูกันสำนักงานเขตก็วิ่งไปดูเฮ้ยมันเจ้าแย่ไฟฟ้าก็ไปดูมันไม่มีใครไปค่อยสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาช่วยกันดูแล้วก็จะต้องให้ ทุกๆหน่วยเนี่ยก็ไปดู
สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงนะครับและก็สำนักงานเขตที่อยู่ในพื้นที่กสน.ลาดพร้าวนะครับสำนักงานเขตเองตอนนี้เราก็ให้ไปรออยู่ที่โน่นนะครับเพราะว่าเราจะต้องเริ่มดำเนินการในเรื่องการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ จุดที่ล่อแหลมนะครับผมก็ขออนุญาตนำเสนอภาพให้เห็นนะครับว่าในพื้นที่สน.ลาดพร้าวเราเองเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่อย่างนี้อยู่นะครับที่คล้ายๆกับเป็นจุดต่างจังหวัดนะครับอันนี้เป็นซอยโพแก้ว3แยก1นะครับ อันนี้ก็เป็นซอยโพแก้ว3แยก3นะครับ ไฟฟ้านครหลวงนะครับว่าจุดไหนที่ควรจะปรับปรุงไฟฟ้านะครับเพราะว่าไฟส่องสว่าง อาจจะดับหรือยังไม่ติดตั้งนะครับ นี้ของบางสำนักงานเขตบึงกุ่มก็มีนะครับเป็นซอย นวมินทร์นะครับนวมินทร์4และนวมินทร์111ขีด แยก4เขต แยก4/2นะครับก็ลักษณะก็ไม่แพ้กันนะครับคือต้นไม้ยังรกครึ้มยังเป็นเหมือนที่ ยังมีปัญหากันอยู่นะครับ
ไม่มี activity ที่มันเห็นถึงก็ต้องชี้ต้องเคลียร์ว่าเขาจะได้ นี่แหละ กทมจ่ายเนี่ยนี่กทมมีงบผมเคยรู้ของเขตใช่ใช่ใช่ผมกลัวเรา ผมก็เคยทำถ้าเป็นพื้นที่อันตรายแล้วเนี่ยมันจะไม่
ใครเจ้าของที่
<laughs>
ในซอยนี้แล้วผมมาซื้อที่เอาไว้เนี่ย5 ปีแล้ว แล้วนี้ก็คิดว่าจะมาปลูกบ้านที่นี่ครับแต่ทีนี้เข้ามาแล้วมันเป็นสภาพแบบนี้ก็เลยที่บ้านก็เลยไม่กล้ามาอยู่
คนที่ทางก็คือกทม
นะฮะ เพราะว่าคืนนี้เข้ามาในมืดตือแล้วยิ่งฝนตกนะครับถนนข้างในเนี่ยเป็นลูกรังแบบน้ำท่วมเหมือนต่างจังหวัดเลยอ่ะคือเข้ามานี่ไม่ได้เลยเป็นหลุมเป็นบ่อฝนตกน้ำท่วมผมก็ไม่เข้าใจว่าที่เขาอยู่ได้ยังไงนะแล้วตรงนี้ยังมีพวกซาเล้งอยู่อีก
เรามีนโยบายเขต เขต 1 เขต บางกะปิ เขตลาดพร้าว นะตอนนี้ ผมได้กับไฟฟ้าเนี่ยท่านหัวหน้าท่านมาเองเขาบอกว่าเดี๋ยว รายละเอียดมันต้องมีไปเรื่อยๆอ่ะ
นะพวกซื้อของเก่าอยู่อีกแล้วมันมืดมากเปลี่ยวฝนก็ตกถนนก็ไม่ดีอย่างเงี้ยฮะผมก็ไม่เข้าใจก็พยายามบอกเขาว่าทำไมเขตไม่ทำผู้ว่าเนี่ยมา 2-3 คนแล้วเขาบอกว่าเข้ามาดู และรับปากว่าจะทำถนน แล้วเขาก็ไม่ได้ทำ จนกระทั่งเนี่ยมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่บอกครับที่วันนั้นที่มีภาพข่มขืนกันเนี่ยแหละมันถึงได้มีกระแสคนตำรวจถึงได้เข้ามาดูผมปกติเนี่ยไม่มีเลยแล้วผมเองเนี่ยผมเขียนแบบบ้านไว้เรียบร้อยแล้วจะให้ปลูกคิดดูว่ามีผู้รับเหมาที่ไหน
เยอะเอาพูดตรงๆอ่ะ
บอกกับผมว่าพี่ครับพี่จะมาอยู่ที่นี่เหรอเพราะผู้รับเหมาเข้ามาดูที่ตอนกลางคืน
แล้วไฟฟ้าเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับ ผมมองด้วยนะ
เขากลับมาเลยโทรบอกผมว่าพี่เชื่อผมเถอะพี่อยู่ที่อื่นเถอะ
อย่างเงี้ยมันก็มีไฟฟ้าเห็นป่ะ
พี่อยู่ที่นี่พี่เอาเงินมาทิ้งเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก
มันไม่ติด
ถ้าอยู่ไปนะรับรองผมว่ามันไม่น่าอยู่ครับแม้กระทั่งแม่ผมเองใครเองก็บอกว่าไม่อยู่แม่อยู่ไม่ไหว คือผมไม่ได้ดูถูกแถวนี้นะแต่ว่ามันมืดและมันเปลี่ยวจริงครับต้องบอกว่ามันเดือดร้อนจริงๆ ซึ่งรอบด้านเนี่ยดูแล้วที่ผมมาซื้อนี่เพราะว่าผมดูว่ามันเจริญนะออกลาดพร้าว101ได้ออกเลียบทางด่วนได้
เอาแค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว
ออก นวมินทร์ก็ได้มีมนตรีสตูดิโอมีโรงเรียนนานาชาติแต่ดูซอยนี้ดิมันอยู่ห่างกันนิดเดียวเองแม้กระทั่งบ้านนายกก็อยู่ห่างกันนิดเดียวผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
ก็นี่ไง เอา ภาพให้มันดีก่อนไฟฟ้าเนี่ยคนต้องการกับ
ไม่มีเขตไม่มีใครเข้ามาดูแลเขาทำถนน
ครบทุก มันก็จะไปได้เยอะแล้ว
ก็จริงนะครับ ทำคอนกรีตนะครับเมื่อปี 2 ปีแล้วแต่ทำแค่ข้างในตรงชุมชนแล้วเลยนี่เขาก็ไม่ทำแล้ว
ไอ้ตัวเหี้ยที่มันเหี้ยจริงนะ มันจะ คนที่เหี้ยไม่จริงก็
ไฟก็มืดมากผมอยากให้พี่ๆเข้ามาดูจริงๆตอนคืนมันค่อนข้างจะเดือดร้อนจริงแล้วในซอยนี้ผม
มันก็เห็นแล้วมันก็ไม่กล้าละ
ก็ชื่นชมเขาอย่างว่าเขาสามารถทนอยู่ได้อะแต่ผม ก็ยังงงผมก็ไม่อยากมีเรื่องครับผมก็อยากว่าทำไมคุณไม่พูดทำไมคุณไม่ต่อสู้ไม่ไปบอกเขตเขาก็อยู่กันได้เขาบอกเขาอยู่กันได้ทีนี้ผมมาผมก็อย่างเงี้ยผมก็ได้แค่เข้ามา ซื้อที่ไปก็มาตัดต้นไม้เสียตังค่าตัดต้นไม้ไปอย่างเดียวเพราะทำอะไรไม่ได้ครับก็อยากให้นั่นจริงๆครับคืออยากไม่สุดคือเรื่องทำถนนกับไฟแล้วมันจะได้ดูดีขึ้นนะครับเพราะอย่างที่เห็นเนี่ยครับ มันรกร้างว่างเปล่าน่ากลัวมากต้องขอพวกสื่อมวลชนทั้งหลายช่วยนิดนึงไม่ใช่ว่ามีเรื่องผมเคยพูดนะผมเคยพูดกับที่บ้านผมว่าเนี่ยซอยเนี้ยนะเคยดูมันจะต้องมี เรื่องปล้นจี้ฆ่าข่มขืนมั่งอ่ะมันจะต้องมีเพราะว่ามีมิจฉาชีพอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็จริงๆอ่ะพอมีขึ้นมาจริงๆเลยมันมีจริงๆอย่างที่ผมพูดเลยแล้วมันก็ทำให้ที่บ้านผมยิ่งไม่กล้ามาอยู่ใหญ่เลยผมพูดจริงมันมีขึ้นมาจริงๆนะครับก็อย่างที่บอก
แล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ดำเนินการเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกคะ
เรื่องแรกเลยนะครับผมอยากให้ทำถนนกับไฟ ถนนกับไฟไม่ต้องลาดซีเมนต์ก็ได้นะขอให้เป็นยางมะตอยให้มันกว้างกว่านี้เพื่อที่ต้นไม้มันจะได้ไม่รกอะครับแล้วก็ไฟอยากให้มีไฟมากเลยเพราะไฟกลางคืนดูได้มืดแล้วยิ่งหน้าฝนนะผมอยากให้มาดูเลยว่ามันนี่คือกรุงเทพเหรอใกล้บ้านนายกเหรอผมอยากให้รู้จริงๆมันเป็นถนนหลุมบ่อที่แบบ อย่างที่บอกครับว่าที่พี่ที่นี่เขาก็อยู่กันได้ผมก็ยังงงอ่ะแม้กระทั่งเพื่อนผมเองนะผมอยากจะบอกเพื่อนผมมันก็ยังอยู่ได้ผมก็ยังงงว่าเขาก็ทนนะเพราะว่าเขาอยู่มานานนะครับอยากให้มีไฟกับถนนนะครับสำคัญมากเพราะว่าถ้าถนนมันดีขึ้นสักอย่างนะผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังไม่น่ากลัวเพราะอย่างนี้มันถนนมันค่อนข้างจะแย่ครับไฟด้วยนะครับไฟฝากนิดนึงไม่อยากให้แบบมีเรื่องต้องมาถึงตายผมไม่อยากให้มีอีกนะถ้าเกิดว่าตรงนี้พอเงียบไปปุ๊บ ภายปี2 ปีเกิดไม่เข้ามาทำอีกเนี่ยผมว่าจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้องขอบอกนี้แล้วกันอยาก ให้ทำและทำจริงๆนะครับให้ด่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับ
ไฟเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะ
เราไปสำรวจเบื้องต้นดูแล้วนะครับมีหลายจุดมากนะครับเพราะว่ามันมีซอยเล็กซอยน้อยเนี่ยจำนวนมาก นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเราเห็นมีดวงไฟเนี่ยแต่ไฟกลางคืนไม่ติด จุดนี้เราให้แต่ละสน.นะครับในเขตบกน.4เราเองเนี่ยสำรวจ แล้วก็หาจุดตอนนี้เราได้ ประสานเรามี สายตรงกับทางกทมและกับการไฟฟ้านครหลวงนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องช่วยเรานะครับเป็นการป้องกันอาชญากรรมโดยสภาพแวดล้อม
เบื้องต้นอย่างสภาพพื้นที่ตรงนี้ครับจะมีการปรับปรุงกายภาพอะไรบ้าง
ครับคือปัญหาเนี่ยที่เราเคยคุยกับกทมเนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือส่วนใหญ่มันเป็นพื้นที่เอกชน นะครับพื้นที่เอกชนซึ่งพื้นที่เอกชนเนี่ยมันก็เป็นส่วนตัวพูดง่ายๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีการทำประโยชน์ใช่ไหมครับ ไม่มีการทำประโยชน์ มันก็เลยรกร้างไปอีก อย่างนั้นก็คือปัญหาตอนนี้เราก็ได้คุยกับทางกทมบอกให้มาช่วยเราหน่อยถึงแม้จะเป็นที่เอกชนเนี่ยขอให้ ถางให้มันเตียนหน่อยให้มันโล่งนะทางเข้าทางออกให้มันโล่ง ตอนนี้ก็กำลังคุยกับกทมช่วยเรานะครับทางกทมก็ได้มาร่วมมือกับเราแล้วครับ
ในพื้นที่บกน.4นี่มีกี่พื้นที่ที่ เป็นลักษณะนี้ครับ
อ๋อมันมีหลายซอยนะครับ หลายโรงพักด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เหมือนกับกำลังพัฒนาขึ้นมานะมันยังพัฒนาไม่เต็มที่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับคือมีบ้านบางส่วนบางคนก็มาอยู่บางคนก็ยังไม่ทำประโยชน์มันก็ไอคนที่อยู่แล้วก็กลายเป็นเฮ้ยกลัวระวังอีก ความเจริญยังตามมาไม่ค่อยทันมีเยอะมากหลายซอยครับหลายโรงพักด้วยครับ
มองไหมคะว่าแบบช้าเกินไปที่แบบว่าเราจะมาป้องปรามเหตุอาชญากรรมแบบนี้จริงๆมันควรจะต้องมีการแบบคุยมานานกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจครับอันเนี้ยเราจะว่าช้ามันไม่ช้าแหละครับเพราะว่าไอการปรับสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับมันต้องปรับไปตลอดเราลองดูนะครับเนี่ยเราบอกเราปรับตัดไปวันนี้นะครับท่านมาดูอีกไม่กี่เดือนมันก็ต้องขึ้นอีกมันต้องมีการทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ความเจริญเนี่ยมันก็ตามไปเรื่อยๆ เราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีช้าเราอย่าไปคิดว่าช้าแต่ตอนนี้เราเริ่มประสานงานให้ใกล้ชิดมากขึ้น นะให้มันดูว่า แทนที่จะเหมือนกับว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันตอนนี้เรามารวมใจกันนะเรามาพูดเรามาช่วยกันดูบอกกันครับผม
ทำว่าไม่คุ้มเหรอ
ใครใกล้ๆบ้านผมเหมือนกันเนี่ยถนนไม่ได้ไฟฟ้ายังไม่ติดเลย ผมเองก็เลย
เขาใช้คำว่าทำแล้วไม่คุ้มอะครับผม
มาแต่ก่อนแล้วก็ไปกันหมดแต่ไม่รู้ไปที่ไหนแล้วเนี่ย